คนเกิดวันที่ ยี่สิบหก คือคนที่แค่เดินเข้ามาอากาศก็ดูอ่อนโยนขึ้นทันทีค่ะ พลังของพระจันทร์คือพลังของธาตุดินชุ่มน้ำ ส่วนพลังของพระศุกร์คือพลังของน้ำฝนที่ละมุนและอ่อนหวาน เมื่อสองพลังนี้ไหลมาบรรจบกัน เขาจึงเป็นคนที่ชุ่มฉ่ำ อ่อนหวาน มีเมตตา และเปล่งเสน่ห์อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ เขาเป็นประเภทที่ไม่ต้องพยายามก็มีคนรัก ไม่ต้องพูดมากก็มีคนเข้าใจ เพราะความละมุนและความเมตตาของเขาส่งออกไปก่อนคำพูดเสมอ พระจันทร์ให้ความรู้สึกลึกซึ้ง ความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจ ส่วนพระศุกร์ให้เสน่ห์ให้ความน่ารัก ความอ่อนหวาน และพลังแห่งความรัก เมื่อรวมกันเขาจึงกลายเป็นเมตตามหาเสน่ห์แบบแท้จริงค่ะ เสน่ห์ที่มาจากหัวใจไม่ใช่หน้าตา เสน่ห์ที่มาจากความละมุนไม่ใช่ความหวือหวา เสน่ห์ที่ทำให้คนอยากเข้าใกล้ ทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลย เขาพูดเพียงเบาๆแต่คนฟัง ยิ้มบางๆแต่ทำให้ใครหลายคนใจอ่อน มีน้ำใจแบบไม่เลือกหน้า และมีความเข้าใจคนมากกว่าที่ตัวเองจะรู้ตัว ความรักของเขานุ่มลึกและชุ่มฉ่ำ รักแล้วเต็มใจให้ อบอุ่น ดูแล เป็นคนที่สร้างบรรยากาศปลอดภัยให้คู่รักเสมอ เขาเป็นคนที่มาพร้อมพลังฟื้นฟูใจค่ะ ใครใกล้เขามักรู้สึกผ่อนคลาย เพราะพลังของพระจันทร์ทำให้เขาเข้าใจความรู้สึกคน และพลังของพระศุกร์ทำให้เขาอยากมอบความอ่อนโยนให้คนอื่น นี่คือคนเกิดวันที่ ยี่สิบหก พลังของธาตุดินชุ่มน้ำที่หลอมรวมกับน้ำฝนอันละมุน เมตตามหาเสน่ห์ที่ไหลผ่านสายตาและคำพูด นุ่มละมุนและชวนหลงไหลในแบบที่ไม่ต้องพยายาม